ใช่ พี่ใหญ่
มาคนเดียวซะด้วย
พี่ใหญ่พี่ใหญ่
อ๋อ
ไม่ไปยืนขอบลูกดันไปอยู่ตรงกลางให้ละ
เดี๋ยวได้ไปหรือเปล่า
โอเคนะครับโอเคนะครับสามสองหนึ่งครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นนะครับ อยากให้พี่ๆทุกคน Happy Birthday Nine Entertain ครบรอบ 22 ปีครับผม
ครับผม
โอเคฮะก็ Happy Birthday นะฮะ22 ปีแล้ว Nine Entertain นะครับก็อยู่คู่กับคนไทยแบบนี้มานานแบบมากๆจำได้ว่าตอนเด็กๆอ่ะเราก็ยังดูมาตั้งแต่แบบโอ้โหน่าจะช่วงประถมเลยประถมปลายๆมาตอนนี้เราก็ยังแบบเจอ
ครับ
Nine Entertain อยู่ทุกวันนะฮะยังไงก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับแล้วก็ขอให้พี่ๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันนะครับ
ครับผม
ครับผม
กับพี่ภูมิครับ
ครับก็ผม รู้สึกว่าทุกคนเนี่ยเห็นเป็นเสียงเดียวกันอยู่แล้วว่า Nine Entertain เนี่ยอยู่คู่กับคนไทยมาตั้งแต่แบบโอ้โหนานมาก แล้วก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งความทรงจำ ของความบันเทิงไทยที่อยู่คู่กับทุกคนมาโดยตลอดอยู่แล้ว ก็ขอให้เป็นสื่อที่มีคุณภาพแบบนี้ไปอีกนานๆเลยนะครับ แล้วก็ผลิตแบบสิ่งดีๆออกมาให้คนดู แล้วก็มีความ enjoy มีความสนุกสนานกันไปในแต่ละวันนะครับก็ขอให้พี่ๆในนั้นก็มีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยปังๆครับผม
ครับผม
พี่ไดมอนด์ครับ
ครับผมก็ขอบคุณ Nine Entertain นะครับผมที่อยู่คู่คนไทยมานานมากๆก็ผลิตคอนเทนต์มามากมายนะครับผมก็ดูมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็อยากจะให้ Nine Entertain เนี่ยอยู่คู่กับคนไทยแบบนี้เป็นนานๆก็พี่ทีมงานก็ถ้าเหนื่อยก็พักผ่อนเยอะๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทีมงาน Nine Entertain ทุกคนเลยนะครับสู้ๆครับ
ไม่น่าเชื่อเนาะ2 ปีที่แล้วเรามาเขาเรียกว่า Happy Birthday ในฐานะ last one
ครับ
เออจำได้ไหม
เออ
เฮ้ย
ใช่
ได้ครับ
เราแบบว่า
เดี๋ยวนะเออว่ะ
เราไปแบบว่าเอ้ย
สามคน
Happy Anniversary นะครับ แต่นี่ก็เป็นเวลา
ครับ
2 ปีแล้ว ตอนนี้ก็ครบรอบ 22 ปีแล้วนะครับผมก็ congratulation นะครับ ก็ขอให้เป็นสื่อที่คอยตีข่าวสารของความวงการบันเทิงในไทยแบบนี้นะครับ ไปอีกยาวนานเลยนะครับ แล้วก็ยังไงก็ขอบคุณด้วยนะครับ ที่คอยสนับสนุนพวกเรามาตลอดครับ
ครับผม
รักนะครับ
ครับ ครับ อยาก Happy Birthday Nine Entertain แล้วกันครับผมก็ Happy Birthday รุ่นพี่ก็ก่อตั้งมา 22 ปีแล้วนะครับผมอายุ18 ครับก่อตั้งมาก่อนผมเกิดอีกนะครับผมก็อยากจะอวยพรให้
เฮ้ย
Nine Entertain นะครับผมผลิตคอนเทนต์แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับให้คนดูเยอะๆแล้วก็ขอบคุณที่สนับสนุนพวกเราอย่างที่พี่อู๋พูดครับ
ครับผม
ในโชว์วันนี้ครับทุกคนเตรียมอะไรมาให้แฟนๆได้รับชมกัน
โอ้
เอาไดมอนด์ไดมอนด์
เดี๋ยวมันก่อนละครับ
เห็นมีเห็นมีเพลงใหม่ออก
เฮ้ยเดมอนเดม
เอ้ย
เออ
เอ้าไปอุตส่าห์ไปเซอร์ไพรส์เขาเลยเหรอ
เออฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาเซอร์ไพรส์เหรอ
ใช่เพราะว่าผมจะบอกว่าผมไปเป็นพิธีกรรายการมาผมนี่รู้คนแรก
วันนี้ผมมาเซอร์ไพรส์
ๆ เลยนะ
ว่า
ไม่รู้อะไร
อ่า
เอาแล้วแกกันแล้ว
เอาบอกเขาไปหน่อยบอกเขาไปหน่อยวันนี้มีอะไรมา
อ่าไหนเล่าให้ฟังดิเล่าให้ฟังดิ
อันนี้ไลฟ์สดเหรอครับ
ไลฟ์
ไลฟ์สดอยู่ด้วยเหรอครับ
ว่ามีพระรองมา
เฮ้ยไม่บอกเหรอ โอ้โห
พระรองรีมิกซ์หรือเปล่า
ครับวันนี้นะครับก็มี โชว์สุดพิเศษนะครับบอกเลยว่าพิเศษมากๆนะครับก็คือจะมาร้องเพลงใหม่เป็นที่นี่เป็นที่แรกครับ
โอ้
โอ้
อ่ ครับ
พวกเรา ลุ้นกันไหมคะลุ้นกันไหมคะ
เดี๋ยวรอ
ตื่นเต้นอยากฟังเหมือนกัน
เดี๋ยวรอเชียร์รอเชียร์
รอเชียร์ครับ
ต้องบอกว่าฟังมานานแล้ว อยากเห็นเขาเต้นแล้ว
ใช่
เห็นว่าทีเด็ด
เฮ้ย
โอ้โหระดับน้องผมแพ้วพราวขนาดนี้แค่เห็นรูปโปสเตอร์ก็แบบโอ้โหอยากดูแล้วดูอีก
ตัวผมแดงไปหมดแล้วพี่
ทีดีทาดา
เขินละ ครับผมใช่ครับ
ครับ
ครับผมครับ
แล้วหัวรถ
พวกเราสองคนก็เอาเพลงของพวกเรามานะครับผมซิงเกิลเดี่ยวของพวกเรานั่นเองใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ ผมก็มามอบความสุขให้กับทุกคนมาเจอกับทุกคนนะมาให้ทุกคนแบบได้ร้องเพลงไปพร้อมกันนะครับ
เอาผมก็ได้พี่ก็ได้อะ
ต้องพี่แล้วล่ะ
ก็ของผมนะฮะเดี๋ยววันนี้เอาเพลงอ่านแต่ไม่ตอบมานะครับ ก็มาฉลอง 5 ล้านวิวกันเลยทีเดียวแล้วกัน นะครับฉลอง 4 ล้านบนเวทีคอนเสิร์ตตัวเองไปแล้ว วันนี้มาก็จัดหนักจัดเต็มให้แล้วกันนะฮะ
ครับ
ครับผมช่วยกันปั่นวิวนะครับ
นี่อาจจะไม่ตอบนะครับครับก็สิ่งที่ผมเตรียมมาจริงๆผมเตรียมใจมาครับเพราะว่า
เฮ้ย
ผมค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนเยอะมากแล้วแบบว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่ค่อนข้างจะตื่นเต้นมากๆครับแล้วก็ วันนี้จริงๆเพลงที่เตรียมมาเป็นเพลงใหม่ของผมเองถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ใหม่ขนาดนั้นมันปล่อยมาเดือนนึงแล้วแต่ว่าก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ
โอเคค่ะสุดท้ายนี้ฝาก แฟนๆรับชมทางไลฟ์ค่ะ Nine Entertain ค่ะสำหรับชมของพวกเราทั้งหมดเลย
เดี๋ยวเราพูดพร้อมกันก็ได้
ครับผม
ห้าคนพร้อมกันเลย
โอ้ไม่ออกเลยเหรอ
ไม่ก็ให้พี่แจมพูดก็ได้เราเป็นพี่ใหญ่สุดพี่แจม
เอาไงนะฝากคุณผู้ชมนะฮะดูผ่านไลฟ์ทาง
ครับ
Nine Entertain นะครับ ก็มีไลฟ์ทางเพจของ Facebook ใช่ไหมฮะ มี Facebook เนาะเป็น Facebook แล้วก็มีอะไรอีกไหมฮะ
มีบ้านฟ้า
เฟซบุ๊กเป็นหลักเลยครับ
มีบ้านฟ้าเป็นหลัก
โอเค
บ้านฟ้า
เอาบ้านฟ้าเป็นหลัก เฮ้ย เดี๋ยวนะอันนี้คุณเป็นแบบเหมือน TikToker มืออาชีพเลยเนี่ย
เริ่มแล้วเริ่มจะเป็นพ่อค้าแล้ว
นะครับ มีไลฟ์ของ Nine Entertain นะครับใน Facebook นะครับ ยังไงก็ฝากดูด้วยนะครับ พวกเราวันนี้ก็เต็มที่แน่นอนนะครับ
บรรยากาศดีๆนะครับ บรรยากาศเมซงเราอย่าลืมน้ำหอมของพวกเราสองคนต้าห์อู๋ออฟโรด
อันนี้ก็ฝาก
มาได้ไงวะ
ขายของเลย
เออขายของเลยครับ
ขอติ่งนิดนึงครับช่วงก่อนหน้านี้มันมีสถานการณ์น้ำท่วมมันเนาะ
ครับอ๋อครับ
มีบ้านใครหรือว่าละแวกที่แบบเป็นแฟนคลับโดนสถานการณ์ตรงนี้ไหมครับ
อุ้ย
อ่า
เราเพิ่งไปมาเก๊าก่อนฮ่องกงมาแล้วทีนี้เรามีแฟนคลับหนึ่งคนที่เขาซื้อบัตรมาแล้วเนาะแต่ว่าที่บ้านเขาเขาอยู่เชียงราย
ใช่ ครับ
แล้วก็ประสบกับปัญหาน้ำท่วมแต่ว่า
ครับ
ก็คือเราก็ค่อนข้างที่จริงๆเราเห็นข่าวนี้มาแล้วแหละไม่ว่าใครก็ตามที่มันเกิดผลกระทบขึ้นมาเนี่ยเราเองก็รู้สึกเป็นห่วง ยิ่งตอนนี้จริงๆมันไม่ได้ผ่านมาแล้วมันกำลังจะมาอีกระลอกหนึ่งอย่างตอนนี้ที่มีเชียงใหม่ที่มีประกาศออกไป ผมเลยรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยหรือพื้นที่ที่เสี่ยงเนี่ยให้ติดตามข่าวสารตลอด เพราะว่าถ้าเราเนี่ยบางทีเราอาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ว่าเราอาจจะเตรียมตัวได้ให้มันแบบว่าจากหนักกลายเป็นเบาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าทุกวันนี้เนาะมันก็มีอุทกภัยอะไรต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นแรงขึ้นด้วยพายุอะไรต่างๆ ด้วยอยากให้ติดตามข่าวสารกันให้ดีไม่งั้นอ่ะมันจะเสียหายจากที่เสียหายแล้วมันจะเสียหายมากกว่าเดิมบางทีจะอาจจะเสียถึงชีวิตด้วย ก็ฝากติดตามข่าวสารด้วยนะครับผม
ครับผม
อย่างที่พี่เต้าอู๋บอกเนาะว่า มันมาอีกแล้วแล้วมันก็ไป แต่ว่ามันก็จะมาอีก
ใช่ครับ
ความรู้สึกของคนที่ประสบภัยน่าจะแบบน่าจะกลัวหรือว่าต้องติดตามสถานการณ์ตรงนี้เรามีความเป็นห่วงยังไงบ้างคะ
ครับผมก็ล่าสุดได้มีไปช่วยแบบช่วยแพ็คน้ำท่วมนะครับผมด้วยกันแล้วก็แบบว่าส่งกำลังใจไปให้นะครับผมอ่ะอาจตัวอาจจะไปไม่ได้แต่ว่าส่งกำลังใจแล้วก็ส่งกำลังทรัพย์แล้วก็ส่งกำลังแรงไปนะครับผมทางช่องวัน31ทุกคนก็ศิลปินดาราทุกคนก็ช่วยกันส่งถุงบรรเทาทุกข์ไปให้
ใช่แพ้น้ำท่วม ใช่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 
ครับผม
ยังไงต้องบอกว่าเข้าใจฮะเพราะว่าบ้านผมก็เพิ่งท่วมมา
โอ้ยเหรอ
อืม
ใช่แล้วก็แต่ว่าไม่ได้หนักเท่ากับที่นู่นนะฮะคือที่นู่นเนี่ยผมเข้าใจเลยว่ามันหนักมากจริงๆอย่างที่เราเห็นข่าวที่ต้าอูบอกเมื่อกี้คือ บางมีโคลนน่ะโคลนอยู่ในบ้านแบบเยอะมากๆแล้วไปช่วยกันตักออกอ่ะ
อ่า
แล้วเมื่อวานที่ผมเพิ่งเห็นว่ามีเป็นน่าจะเป็นมูลนิธินะครับก็ส่งเรือไปช่วยอีก
ค่ะ อืม
เห็นอยู่ที่มอเตอร์เวย์ขับรถกลับบ้านก็แบบโอ้เห็นคนไทยช่วยกันแบบนี้ก็ดีใจครับ
ครับ
จริงๆอ่ะคนที่หนักกว่าเรามันมีตั้งเยอะตั้งแยะไปหมดเลยอ่ะตอนนี้คือยังไงช่องวัน31พวกเราอ่ะไม่ทิ้งแน่นอนนะฮะตอนนี้เราก็อย่างที่น้องออฟโรดบอก
ครับผม
พวกเราไปแพ็คถุงยังชีพกันแต่แพ็คกันด้วยใจ
เออ
ครับ
จริงจริง
นอกจากของจะส่งไปแล้วอ่ะเราเอาใจใส่เข้าไป
จริง
เออ
ด้วยนะฮะ ถ้าว่างจริงๆอ่ะยังไงก็จะไปช่วยนะครับยังไงก็จะไปช่วยแน่นอน
ครับผม
ครับ
แต่ยังไงเราอยากให้แบบน้ำมันลดเนาะ
ใช
จะได้ไม่ต้อ่งแบบ
ครับ
มีอันนี้อีก
เห็นที่พี่แจมบอกว่าน้ำมันท่วมที่บ้านคือท่วมที่จังหวัดไหนนะคะ
ที่อุดรครับ
ที่อุดร
ใช่แล้วตอนนี้ก็ที่หนองคายก็กำลังลุ้นๆอยู่ครับ
น้ำเข้าตัวบ้านไหมคะ อ๋อหมายถึงว่าบ้านมีสองที่ถูกไหมคะ
อืม
ฝั่งโขงใช่ไหมครับ
ที่หนองคายเป็นบ้านย่าเป็นบ้านเกิดครับแล้วก็ที่อุดรเนี่ยจะเป็นบ้านของผมตั้งแต่ตอนเด็กๆมันอยู่ติดแม่น้ำครับพอน้ำโขงมันหนุนขึ้นอ่ะ
เออ อืม อืม
อ่า
มันก็เลย
สูงแค่ไหนคะพี่
ท่วม ปีนี้มันท่วมมาประมาณข้อเท้าครับแต่ว่ามันเกือบจะเข้าบ้านแต่ว่าก็ยังชะล่าใจไม่ได้มันก็ต้องระวังอยู่
อ่า
ครับ
ระวังดูสถานการณ์ตลอดว่าแบบทางผู้ใหญ่บ้านเขาจะประกาศตอนไหนว่ามีเขื่อนอะไรฝายอะไรแตกอีกหรือ
อืม
อืม
เปล่าอย่างเงี้ยครับ
ครับผม ก็นอกเหนือจากความเสียหายทางอุทกภัยแล้วอย่าลืมแบบว่าดูแลแบบบางทีแบบน้ำท่วมมันก็มากับเชื้อโรคเชื้อราอะไร
อ่
ใช่
เงี้ยก็ดูแลตัวเองให้ดีๆนะครับผมทานข้าวแล้วก็กินยาดักไว้ด้วยก็ได้นะผมอยากให้ทุกคนแบบว่าสบายดีนะครับ
า
ครับ
อย่างทุกๆคนเองก็จะมีด้อมของแฟนคลับก็ช่วยเหลือแทนตัวเราอีกเหมือนกัน
ครับ
อืม
รู้สึก ภูมิใจในความสามัคคีของแฟนคลับของเรายังไงบ้างคะที่ช่วยเหลือคนไทยด้วยกันเอง
ก็จริงๆเราดีใจมากที่เราเป็นคือก่อนต้องบอกว่าพอเราเป็นศิลปินนะครับสิ่งที่เราทำได้มากที่สุดคือการรวมแรงรวมใจเนาะอย่างผมกับออฟโรดเองก็มีตั้งแต่เริ่มต้นเลยเพราะว่า
อืม
ครับ
เราอยากทำให้รู้สึกว่าเราอยากให้แฟนคลับที่รักเราอะ
อืม
ได้สนใจในสิ่งที่เรากำลังสนใจอยู่เราก็เลยแบบว่าจัดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาแล้วก็เป็นกำลังใจให้แล้วคิดว่าผมเองก็เป็นคนที่รีไม่ว่าจะเป็นในโซเชียลต่างๆก็คือจะรีสถานการณ์ให้อยู่ตลอดอะไรเงี้ยเพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดมันคือการป้องกันนั่นแหละครับ
ครับ อืม
อืม
แต่ผมเชื่อว่าทุกคนจะได้รับสิ่งที่พวกเรามอบให้ด้วย ใจถึงแม้ว่ามันจะเล็กๆน้อยๆรวมกันแต่ว่าเชื่อว่ามันจะเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นแน่ๆ
ครับ
ท้ายนี้ครับพี่ภูมิพี่ไดมอนด์ฝากส่งกำลังใจให้กับแฟนๆที่ผู้ประสบภัยแล้วเขากำลังฟื้นฟูบ้านหน่อย
ครับ ได้ครับก็อยากส่งกำลังใจให้นะครับผมพวกเราก็ติดตามข่าวอยู่ตลอดนะครับแล้วก็อยากให้ภาวนาน้ำลดลงเร็วๆนะครับผมแล้วก็ไม่เกิดเหตุแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ครับ
ครับผมก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วอะเรื่องแบบเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเราไม่สามารถห้ามได้ใช่ไหมครับแล้วผมรู้สึกว่าสิ่งเดียวที่เราทำได้คือเราต้องอย่ายอมแพ้ครับผมว่ากำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญครับผมเชื่อว่ามันมีวันที่แย่แบบเนี้ยมันจะต้องมีวันที่มันดีขึ้นแน่นอนเพียงแค่ว่าอย่าเพิ่งยอมแพ้ครับแบบอดทนแล้วก็จับมือไปด้วยกันแล้วก็ช่วยแบบร่วมด้วยช่วยกันครับผมเชื่อว่าวันหนึ่งทุกคนจะกลับมา happy และมีความสุขครับ
โอเคครับขอบคุณนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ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 
สวัสดีนะคะ ถ้าหนูกล้องนี้นะครับ1 2 3ครับ1 2 3 1 2 3ครับโอเค
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ไปฝั่งนี้ป่ะไปฝั่งนี้